สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมป Tower Defense Simulator กัน แมปนี้จะเป็นแมป Tower Defense ก็คือเราต้องเอาตัวพวกด้านตรงนี้ไป วาง ในด่านเพื่อที่จะกำจัดศัตรู แต่อย่างแรกรอหน้าตรงนี้โหลดก่อนเราจะได้นี่ มา อันนี้คือด่านนะครับ ด่าน normal ก็จะอยู่บนนี้เลย เล่นกับพวกเขาดีไหมนะ เล่นเล่นไปเถอะ เพราะว่าเรามีโอกาส ไม่รอดสูงมาก ลงลิฟต์แล้ว ตื่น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  รอก่อนนะทุกคน เห็นตรงนี้ไหมพอเราปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะโดนวาร์ป มาฟูตานุฟอซิโซนที่อ้าวไม่โดนวาร์ปเฉย มาฟูตานุฟอซิโซนที่ มาฟูตานุฟอซิโซนที่ไปไออันใหม่ก็ได้ตะเกียบสงสัยนี่ มาฟูตานุฟอซิโซนที่โอเคอันนี้วาร์ปแล้ว คือแบบโคตรแหลกโอเค เสร็จละ normal normal ในสิ่งที่ผมจะทำก็คือจะเป็นอันนี้เครื่องบิน นี่ ก็จะหมุนหมุนหมุน มันก็จะทำอย่างนี้ มันก็จะยิงอย่างนี้ปังปังปังทันที นี่ซอมบี้มาแล้ว มันยิงเป็นวงกว้างนะทุกคน มีโอกาสหลุด นั่นหลุดจริง หลุดจนได้ ผมขายแล้วซื้อตัวนี้ดีกว่า มันเป็นเพนบอล มันมันยิงดี เยี่ยมไปเลย ผมจะวางมือระเบิดไว้ โอ้ซอมบี้ฟาสเตอร์ไปแล้วหนึ่งฮาฟูตานุฟอซิโซนติอาการุอากามาติอากา ฟูตานุฟอซิโซนติอาการุ เครื่องบินค่อนข้างดีถ้าเกิด กดตอน พอกดพอดี ก็ว่าวิอาบิโอลุตี นี่โคตรโกงเห็นไหม คือแบบเพนบอลคือเราขายไปได้เลย เพราะมันบูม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  บูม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  แล้วก็มีโอกาสหลุดนิดหน่อย บูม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  โอเค อันต่อไป แนะนำต้องวางสไนด้วยนะครับเผื่อตัวไหนหลุดสไนจะได้สอยแตก เฮ้ยบอสมา ตอนนี้ทุกคนต้องช่วยกันเอาบอส ตุ่ม เจอตุ้ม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  ตุ้มตุ้มตุ้ม ฟูตนุฟอซิโชนติ ไม่รอด นี่เราสร้างเพิ่ม power จะได้โอกาสหลุดจะได้น้อย เลยเขตเฉย ผมจะพยายามอัพขั้นสี่เฮ้ยนินจามา เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้น ก็จะเสียเวลาที่สุด ตัวพวกนี้คือมีเรามีโอกาสตายสูงมาก เอามือวางระเบิดดีกว่า เดี๋ยวขั้นต่อไปจะมีแว่นตามันจะดีขึ้น คิดไม่ทัน อาฟูตานุฟอสโซนที่ คือตัวปาระเบิดข้อดีก็คือมันจะ cooldown ไวกว่าตัวพวกอื่นตัวอื่น ตัวหลังค่อนข้างนี่ มีโอกาส มีโอกาสหลอด อืมอาฟูตานุฟอซิโซนที่ อาฟูตานุฟอซิโซนที่ อาฟูตานุฟอซิโซนที่ ของลำใหม่นี่ตอนนี้เรามีเครื่องบินสามลำ คอยสอย ปบ ปบ อาฟูตานุฟอซิโซนที่ ตอนนี้เริ่มมีเรื่อยๆ ทุกคนเห็นตัวนี้ไหมตายปุ๊บมันจะส่งลูกน้องออกมา ต้องรีบฆ่าเฮ้ยสวยแล้วอันนี้ตัวเรียกลูกน้องชั้นดีเลยตัวเนี้ย ต้องรีบฆ่ามัน เพราะว่ามันสามารถเรียกลูกน้องได้เมื่อไหร่ เคแตก อาฟูตานุฟอซิโซนที่อากาปุรุคือไม่ตีอันคือไม่อาบยอนตีอินโนบิกรุตี ตัวนี้ยิงแบบเป็นลูกซองเลย ปกปก อาฟูตานุอาบยอนตีอากาปุรุ อาฟูตานุฟอซิโซนตี โอ้ ไม่น่าหลุดแล้วแหละทุกคนรอบนี้ อาฟูตานุฟอซิโซนตี มันตันที่เว็บสี่สิบอ่ะ อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้า ระวังตัวพวกนี้ได้ห้าสิบตัว ชิงฉุงชองชิง สวยแล้วบอสปลอมมา อุ๊ยเผลอกดสคริปต์สวยแล้วทุกคน อาฟูตานุฟู มีโอกาสมีโอกาสแพ้สูงมาก นินจายักษ์โกนินจายักษ์สวยแล้ว มา support ด้านนี้หน่อย นินจาไม่เท่าไหร่แต่ แต่ยักษ์อะน่ากลัวสุด จะไหวไหมเนี่ย sniper จัดไปหนึ่ง อ้าวแพ้แล้ว เด้งตังมางื้อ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  แพ้เฉย อืม แพ้เฉยเลย อืมอร่อย โทษทีเผื่อกินไอติม อาฟูตานุโฟโซที่ ไหนดูซิ shop ผมสามารถซื้ออะไรได้มั่ง อันนี้คือเซ็ตนะครับอย่าไปซื้อ นี่ถ้าเกิดจะซื้อให้กดมาที่ tower แล้วเราก็จะมี starter เพื่อ มาให้เราดู แต่เนี้ยไม่ใช่ starter ที่ผมซื้อไปมันไม่ใช่ starter ตามราคาเลยอันนี้นี่สามร้อยห้า ปืนกล แนะนำ แนะนำเป็นส่วนตัวเลยนะให้ซื้ออันนี้ ไว้ซะแปดร้อยเพราะว่ามันจะสามารถทำให้ฟีดได้ฟีด แบบง่ายๆ เนี่ย คนนี้ไม่เอาฟีดมาก็จริงแต่เริ่มต้นควรใช้ฟีดนะครับ อันนี้จะมีคนเล่นเยอะนี่ top นี่คือคนติด top ทั้งหลาย ไปอีกรอบหนึ่งไหม เดี๋ยวพาดูดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างอันนี้ Daily Store เข้ามาจะกด E แล้วมันก็จะเปิด store ออกมาให้เราดู อันนี้ก็จะเป็น แบบแท็ก อันนี้ก็เป็น emotion ก็คือท่าเต้น อันนี้เป็น skin ก็ตามนี้เลย อันนี้ tower แล้วก็ home home นี่จะเป็นอย่างนี้เลย แพ็คเน้นๆ home ต่อไปก็จะมีโซนเวลห้าสิบก็จะเป็นพวกบอส hard แล้วก็ normal นี่ผมไม่สามารถเข้าได้เพราะเวลผมยังไม่ถึงห้าสิบเวลผมเก้า นี่อันนี้ leaderboard ส่วนนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าปีนได้แต่ไม่มันปีนไม่ได้ อันนี้ก็ตามนั้น อันนี้ก็ยี่สิบห้าก็คือ rank เหมือนเดิม อันนี้ก็ inventory ก็คือช่องเก็บของของเรา โอเค ทีนี้ก็ตันละ ซึ่ง สามารถ craft ปาร์ตี้ได้นะ นี่ผม craft แล้ว สามารถเชิญทุกคนได้ นี่ก็ไม่สามารถได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นรถถังแต่เสียดาย เกมแย่ไปหน่อยไม่ให้เราเข้า มันจะมีบาเรียล่องหน เป่าปุง ทุกคนผมจะเล่น Insane ให้ดู มันเป็นโหมดที่ยากที่สุด แพ้ภายในหนึ่งวิเชื่อผม เชื่อผม ไม่ต้องเปิดก็ตายแล้วอะ น่ะด่านนะด่าน Insane ผมกับเพื่อนตอนเริ่มแรก ไปเล่นกันแบบ แบบ โอ้โห แพ้แบบหนึ่งร้อยเปอร์ อาฟูตานูฟอซิโซนติอากาวารุกามิติอากามิอายอนติเดเมนดอเวรุติ อ้าวเรียบร้อย Insane หายเลยเรียบร้อย